สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาทำแกงป่าหมูมะเขือกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมหั่นเนื้อหมูกันก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เนื้อหมูเนื้อสันในนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะคะ นี่ค่ะ เตรียมหั่นเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ หั่นหมู เป็นคำๆเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใช้เนื้อหมูเนื้อแดงปนมันนะคะวันนี้นะคะ ต่อไปเราก็เตรียมมะเขือกันค่ะ มะเขือเปราะนะคะ วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะ เคลียร์ตู้เย็นค่ะวันนี้นะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังอ่อนยังกรอบอยู่ค่ะ ก็เตรียมมะเขือแช่ในน้ำเกลือนะคะ เขาก็จะได้กรอบแล้วก็มี ไส้สีขาวๆอยู่นะคะ ต่อไปก็เตรียมหั่นพริกชี้ฟ้าเขียวค่ะ ใส่ประมาณ 2 เม็ดนะคะ เจ๊เล็กชอบกินนะคะ วันนี้แกงไม่เยอะนะคะ ก็เลยใส่ถ้วยน้อยนึงนะคะ แล้วก็เตรียมพริกจินดาแดงนะคะ ใส่เพิ่มสีสันค่ะ ต่อไปเราก็มาเด็ดใบกะเพรากันนะคะ นี่เป็นใบกะเพราขาวที่บ้านนะคะ หลังบ้านนะคะ หอมหอมค่ะ เด็ดกินจนแบบออกแทบไม่ทันแล้วค่ะ หอมนะคะ ก็ใส่พอประมาณนะคะ แกงใส่ พอแกงนะคะต่อไปเราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปเล็กน้อยนะคะ ต่อไปเราก็ใส่พริกแกงผัดลงไปให้หอมเลยนะคะ วันนี้เจ๊เล็กจะใช้พริกแกงเผ็ดของภาคใต้นะคะ แล้วก็ผสมกับพริกแกงแดง ปกตินะคะ ต่อไปเราผัดเครื่องหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูเข้าไปเลยค่ะ ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ ผัดให้หมูพอสุกนะคะ ประมาณ 60-70% นะคะ ผัดให้เข้ากับพริกแกงให้หอมเลยค่ะ นี่ต่อไปเราก็ใส่น้ำนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะคะ เจ๊เล็กชอบทำแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ ไม่ชอบทำน้ำเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำแกงเราเดือดแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ เจ๊เล็กก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ตัดหวานนิดเดียวนะคะ ปรุงตามชอบนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบรสไหนก็ใส่อันนั้นมากนะคะ ก็คนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักนั้นใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนที่น้ำเดือดๆเนี่ยนะคะ ใส่มะเขือลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ เขาจะได้สุกทั่วกันนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงเขียวใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ น่ารับประทานไหมเอ่ย แกงป่ามะเขือหมูของสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ หอมๆเลยตอนนี้นะคะ น่ารับประทานจริงๆเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆรออยู่แล้วนะคะ แกงป่าหมูมะเขือ สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลย ร้อนๆเลย นี่ค่ะ สุดยอด ข้าวสวยรอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินให้หนำใจเลยค่ะวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ไปทำตามอย่างกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ด้วยเมนู แกงป่าหมูมะเขือเปราะนะคะ น่ากินน่ากินอร่อยอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ